สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมดหยิบเป็นตัวรถ PPV นอกกระแสนะครับผม เจ็ด ที่นั่งนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเป็นตัวชุดตกแต่งพิเศษออกจากทางโรงงานเลยนะครับเป็นตัวเจ้าตัวอ่า New Pajero นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นตัว New Pajero Sport Elite Edition นะครับผมเป็นตัวชุดตกแต่งพิเศษออกจากทางโรงงานนะครับปี สองพันสิบเก้า นะฮะเลขไมล์ขับใช้งานเพียงแสนต้นๆเท่านั้นนะฮะสำหรับคันนี้นะครับราคาตั้งขายนะครับเดี๋ยวมดจะบอกในระหว่างคลิปกันเลยนะฮะเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับมดจะพามาชมนะสำหรับภายนอกภายในการสำหรับคันนี้กันได้เลยนะฮะสำหรับไฟหน้าเขานะครับผมก็จะมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นตัวไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวที่ฉีดไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเขามีมาให้ถึง สี่ จุดด้วยกันเลยนะฮะเป็นตัว PPV นอกกระแสที่ออปชั่นฟังก์ชันแน่นๆนะครับแล้วก็ช่วงล่างแน่นๆเช่นกันนะครับไฟตัดหมอกนะครับผมคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะแล้วก็สำหรับคันนี้เขาได้มาเป็นตัวชุดสเกิร์ตแต่งรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวล้อแม็กนะฮะก็จะเป็นลายพิเศษนะครับแล้วก็ อ่าเป็นตัวล้อแม็กลมดำเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะฮะกระจกข้างเป็นแบบโครเมียมนะครับผมมาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกนะครับแล้วก็สำหรับตัวกันศาสตร์นะครับผมออกศูนย์ออกโรงงานสี่บานด้วยกันนะฮะที่จับปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมแบบนี้มาพร้อมกับเป็นตัวระบบ smart keyless เรียบร้อยนะฮะภายในนะฮะเขาจะเป็นตัวตกแต่งพิเศษนะครับจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะฮะเดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีขาวนะครับแล้วก็เจ้าของเก่าเสริมเป็นตัวพรม สาม ดี สีน้ำตาลแบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเบาะฝั่งคนขับนะครับผมจะปรับได้ถึงหกทิศทางหกระดับกันเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกนะครับผมอาจจะเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้นะฮะ ตัวพวงมาลัยนะครับผมเป็นแบบ multifunction นะฮะลงตรงกลางเป็นตัวโลโก้อ่ามิตซูนะฮะมิตซูบิชินะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นตัว ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับผมหุ้มหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆเขามากมายนะครับผมสำหรับตัว Cruise Control ล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัติตัวนี้นะครับเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็รักษาระยะห่างระหว่างรถคันหน้านะครับผมตัวอ่า paddle shift นะครับขึ้นลงเกียร์สับเกียร์เล่นเกียร์ได้เลยนะฮะเลขไมล์คันนี้เขาขับใช้งานไปนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะฮะย้ำว่า หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมตัว push ตัวปุ่ม push start นะครับปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ตัวช่วยในการกันลื่นไถล Parking Sensor Mode นะครับระบบเตือนการชนนะครับผมชนคันหน้านะครับผมแล้วก็ตัวฝาท้ายนะฮะที่สำคัญคันนี้ฝาท้าย ตัวนี้เสริมมาพิเศษเจ้าของเก่าเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวหน้าจอทัชสกรีนแบบ Android นะฮะเจ้าของเก่าก็เสริมมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะแอร์นะครับผมเป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับตัวระบบแอร์ราวนะครับแล้วก็ อ่าเป็นตัวเซนเซอร์ blind spot นะครับเตือนเตือนเวลาเมื่อวัตถุเข้าใกล้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวระบบกรองแอร์แบบ nanoe นะครับระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับผมเบรกมือไฟฟ้านะฮะสำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวจะพามาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะฮะจะมาพร้อมกับเป็นตัวจอกลางนะครับผมเรียบร้อยนะฮะตัวนี้ได้เป็นตัวจอกลางด้านหลังฝั่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวแผงประตูนะฮะเป็นอ่าสีดำแบบนี้แล้วก็อ่าหุ้มมาเป็นตัวหนังสีน้ำตาลให้นะครับผมอ่าเข้ากันกับตัวรถอย่างลงตัวเลยนะครับผมแล้วก็มีความหรูหรามีสไตล์ในตัวด้วยนะฮะอ่าด้านหลังฝาท้ายนะครับที่มดได้บอกไปนะฮะฝาท้ายเสริมมาเป็นตัวระบบไฟฟ้านะฮะเปิดปิดอัตโนมัตินะฮะระบบไฟฟ้าใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะฮะห้องหลังอ่าด้านหลังฝั่งผู้โดยสารตัวนี้นะครับผมเบาะแถวที่สามสามารถพับแนวระนาบเก็บของได้สัมภาระได้เยอะพอสมควรแบบนี้นะฮะหรือว่าท่านสามารถพับขึ้นมาได้บรรจุผู้โดยสารได้นะครับผมได้ไม่เกินเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะฮะ ตัวโลโก้นะฮะ Pajero Sport นะครับแล้วก็เป็นตัวตกแต่งพิเศษ Elite Edition นั่นเองนะฮะส่วนราคาตั้งขายนะฮะทางบริษัทเปิดขึ้นมาอยู่ที่นะฮะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับจากปกติราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองรับส่วนลดไปทันทีเลย สองหมื่น บาทนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะฮะสำหรับ Pajero ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวซีลนะครับซีลยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมสำหรับตัวซีลพลาสติกอ่า ริมฝั่งประตูนะครับ เบาะคู่หน้าไฟฟ้าด้วยนะฮะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะฮะเป็นตัว PPV เจ็ดที่นั่งนะฮะรถนอกกระแสช่วงล่างแน่นๆออปชั่นแน่นๆนะครับผมแล้วก็ราคาถือว่าตอบโจทย์เลยได้เป็นตัวตกแต่งพิเศษออกโรงงานเรียบร้อยแล้วนะฮะโทรเบอร์มาหาโดยตรงกับมดได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสี่ เก้า ศูนย์นะฮะสอง เจ็ด สาม เก้านะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสี่ เก้า ศูนย์นะครับสอง เจ็ด สาม เก้านะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ